ไป อยากไปก็ต้องปล่อยวาง สิดึงสิรั้งก็คงสิห้ามอ้ายบ่ไหว ไปโลดไปคันอ้ายสิลาอีหล่าสิบ่ว่าไว้หยัง ไปโลดไปคันอ้ายสิลาอีหล่าสิบ่ถามหยังจักคำ ถ้าผู้ชายมันถิ่มไปอ้ายก็บ่ได้สำคัญอิหยัง อยู่คนเดียวคือบ่ตายมีเงินให้ใช้สำบายปานหยัง ไปโลดไปคันอ้ายสิลาอีหล่าสิหาผู้บ่าวใหม่ โพสต์ลงเฟซว่าจีบได้หาแฟนรุ่นใหม่สบายปานหยัง บ่ได้สนบ่งึดบ่งออ้ายบ่ได้หล่อคือพระเอกหนัง อยู่คนเดียวอยู่ลำพังขอแค่มีตังค์ก็พอ
ไปเลย
นี่มันนอนข้างนอนเนี่ย
มาฟังเพลง
เจ็บที่
แก้ไข
เออนอน
เสียทีที่ไม่มีน้ำตาโศกเศร้าเสียใจให้มันเสียเวลาเมื่ออาย
เฮ็ดหยังคะสวัสดีค่ะเสี่ยปุ๊ เฮ็ดหยังเนี่ย
แอบท่ายังอยู่เนี่ย
บ่แค่มันก็บ่แค่เวลาสิเฮ็ดหยังไปไสกับไผ
เธอทำอะไรเนี่ย
กำลังฟังเพลงอยู่ครับเอา
ก็ไปซะ
เพลงหยัง
แก้ไขหมองไหน
บ่ได้สนได้แค่ฮัก
เพลงหยัง
ไปโลด
เขาหลายก็ไปเถอะแม่
ไปรอดโอ้
บ่แม่นพ่อแม่นแม่สิไปแค่เฮ็ดหยังส่ำ
กำลังฟังอยู่ว่าไง
เอานอนนอนนอน
ผู้ชายหาให้ไปเจ้าบ่พอ ฮู้ตัวดีบ่ควรไปต่อจากนี้จะบ่ยอมจะบ่ทนกับคนแบบนี้บ่ได้เป็น
นึกว่าไม่เห็นอีหยังนอนมานอนคือเถอะ
ฟังเบิ่งครับเสียงคอจังหวะไปแล้วออกครับแล้วบอกให้กันไว้แล้วเอาออกครับ
เสียงเคาะจังหวะ
ป๊อกป๊อกป๊อกอยู่ ครับฟังดีๆครับ
เสียงผู้ใดเคาะจังหวะ
เสียงคอมนะครับเคาะจังหวะใน
อ๋อ
เวลาอัดเสียงมันมีเสียงเพื่อนภาษาอังกฤษเอื้อนยังหรอก เคาะป๊อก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 
เสียงนกกก
เสียงอีโปกครับเอาออกนะครับเพราะตอนจบอย่างนี้เสียงต้องฟังให้ดี
สำรองเจ็บซ้ำๆมาบ่แม่นความจากนี้ต้องบายบายไปเลยอ้ายนั้นโชคดี
อืมโอ้เอานอนฟัง อืม
ลาสิบ่ว่าไว้
ฟังมันก่อนครับ
เอาค่ะละ เออเอาแทนไปไหนมา
ไปแน่นมากครับผม
อ๋อไอ้จอนนี่อยู่ข้างในอะนะอ๋อเฮ็ดเพลง เออยังต่อกับเก็บผ้าค่ะทั้งฟังพุ่น
อ่ะฟังเบิ่ง
อ่ะฟังฟังมันแม่นบ่เสียงป๊อกป๊อกอีหลีบ่
ฟังนะครับ เออ
อืม
ฮะ
เสียงอันจังหวะ
อ๋อเสียงเวลาเราเคาะสิให้ลงเวลาลงร่องสิติอืม
เนี่ยจังหวะห้าห้องเสียง
หามันเป็นเสียง
อ๋อ หาเวลาเสียงให้มันลงไปโลดไปจังซี่ติ
คอมพิวเตอร์ครับโปรแกรมเขา
อ๋อจะเป็นโปรแกรม
ยังบอกคนภาษาอังกฤษจำไม่ได้
อืมโอ้ยฉันก็นึกว่ามันนอนเฮ็ดหยัง เอาค่ะคลิปสั้นๆเอามาให้เบิ่งนะคะเด้อเพลงยังเนี่ยเอาเพลงยังฝากก่อนเพลงอะไรเพราะอยู่นะ
ว่า น้ำหวาน นักร้องว่าเสียงคอรัสมันแปลกๆ
เสียงคอรัสแปลกๆ
เออแล้วยัง
อ๋อเพราะว่า อยากได้ข้างหลังคันร้องประสานเสียงมันสิรกครับ
อ๋อถ้าร้องประสานเสียงมันเสียนั่นเกินไปมันที่ฮกเกินไป
แม่นครับก็เลยเอาท่อนสุดท้ายเป็นคอรัสตามน้อยน้อย
อืม อ๋อ
ซื่อนะ คันประสานมันสิรกนะครับ
เอาเพลงยังเพลงยังเสี่ยปุ๊ฝากเพลง เพลงอะไรเพลงนี้
เพลงไปโลดนะครับจากปลายปากกาของทีมงาน ฟังพี่น้องบ้านเราครับพี่น้องลาวครับไม่ว่าจะเป็น ที่เขามีเพลงเป็นร้อยล้านวิวนะครับ
อืม
ใส่ใจได้แค่มอง ล่าสุดก็แพงอ้าย แล้วก็ของขังบ่อิหยังอะ
อยากเป็นลูกเขย
เคยเสียงม่วง
ลูกเคย
อืม
ทีมงานเคยเสียงม่วงครับ
ทีมงานของเคยใช้มองครับเดี๋ยวมันจะเป็นอะไรนะบิ๊กใหญ่แบกือ
อืม
คือ
อืม
เกม
โสภณาซีเจมยูโน
อ๋อ อ
ประมาณนี้ทีมงานืมันแต่งให้ครับ
ม เพลงนี้ที่น้องเฟิร์นกับน้องน้ำหวานนะคะร้องนะคะ หาเวลาถ่ายมิวสิกบ่ทันได้อยู่
โควิดซ่ากันครับพี่น้อง
โควิดจักหน่อยก่อนค่ะ
ปล่อยจะปล่อยตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์ครับ
แม่น
เพราะว่า
ปล่อยไปก็แต่เพื่อมันดังเนาะออกคอนเสิร์ตไปไสก็บ่ได้เด้อ
ถ้าเกิดมันเปรี้ยงขึ้นมานะมันก็บ่มีคิวงานคอนเสิร์ตแล้วเพลงก็จะ บ่ไปต่อครับมัน จะนิ่ง
อืม
เราก็ต้องรอจังหวะ
อืม
นะครับสองเพลงครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เพลงน้องมาสิเงิด
น้องมาสิเงิดกลับไปโลด
เจไดนะครับ ในทุนก็สั่งตรงมาแล้วว่าโควิดซานะครับหา เวลาถ่ายทำ MV นะครับเนาะ
อืม จ้ะ
ติดต่อประสานงานไปทาง แกมมี่โกแล้วนะครับ
แกมมี่โกหรือเอมมี่โกนะ
แกมมี่โกนะครับ
ตีนึกว่าเป็นเอมมี่โก
โทรประสานงานไปทาง ของมนต์แคนแคนคูนครับ ว่าคนจะมาเรียนให้บอย MV นี่เนาะ
ไปประสานงานไปเรื่องหยังก็
เรียน MV
เล่น MV เพลงเนี่ย น้องมาสิเงิดเตะป๊าดเพลงไอ้จอนนี่ลงทุนคักแท้
จริง ฝากต่อมันนี่ปีกายเด้แต่ก็มันยังไม่แน่นอนนะครับเพราะว่า
อ๋อ
นายทุนเท่ากับว่า อาจจะเปลี่ยน โปรเจกต์นิดนึง
อืม
เพราะว่านักแสดงเข้าหนาซ้ำหมด
น่าซ้ำหมดแล้ว
แสดงอะไรยังไม่ดีพอเลยเดี๋ยวเราติดตามครับโควิดซ่าด้วยกันเดี๋ยวพากันตาย
รอติดตามนะคะอย่าลืมนะคะฝาก
ตอนนี้ก็ช่วงคลิปไปนำคลิป
เดี๋ยวถาม
ออกหา อยู่หากินนะครับ ของอันนี้ก็ หากินตามกันเยอะนะครับเนาะเนื้อนี้แน่นอนนะครับมาแรง
หากินตามกันเยอะ ชื่อรายการใหม่นะคะรายการใหม่คือ
หากินตามกันเยอะครับ
หากินตามกันเยอะนะคะ
ได้บ่ได้ก็ซ้ำประมาณนี้นะ แต่ออกหากินถ้าบ่ได้ก็ซ้ำ หากินไปข้างหน้าบ่หวังหยัง
อืม อืมค่ะอันนี้ก็ฝากผลงานด้วยค่ะของทั้งค่ายกกแต้นะคะไม่ว่าจะเป็นเพลงเมื่อนี้ปีกลายของน้องแนนนะคะน้องแนนพนิดาแลนสู่แลนของตั้มไลซิ่งนะคะ แล้วเพลงอีกเหรอของทางค่ายเขามีสองเพลงนี่บอกเพลงไหนอีก สุดเส้นขอบฝันนะคะ
สุดเส้นขอบ
ไม่ว่าจะเป็นน้องนุ่นนะคะ แต่ว่าน้องนุ่นนี่ร้องเอาไปลงทางของช่องพี่จอนนี่มือปราบนะคะ แล้วก็สุดเส้นของฝันของพี่เจมส์
แล้วก็
เจมส์จิรกัน
ของอันไอออโต้ สร้างให้
อ๋อสร้างให้อุ้ย
เพลง
ผู้ใดคิดถึงน้องเฟิร์นนะคะ ให้ไปดูนะคะ
สาว
สาวหมอประคอไงค่ะ
ครับ
ม่วนเด้เพลงเนี่ย จังไหนก็ฝากกันเด้อค่ะเด้อทีมงานกกแต้แล้วก็เพลงแสดงอาการของพี่จอนนี่นะคะ
ไปอ้ายก็บ่
เสี่ยปุ๊เต้นให้หน่อยเต้นหน่อยเสี่ยปุ๊เร็ว
คนเดียวก็บ่ตายมีเงินในใจสบายเป็นหยังไปโลดไปคันอ้ายสิ
ไล่
ลาสิหาผู้บ่าว
ค่ะลาไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ไม่สบาย